เรื่องของลุงพลชัยพลคดีน้องชมพู่ค่ะเมื่อวานนี้มาถึงศาลอุทธรณ์นะคะที่มีการตัดสินจำคุก ยี่สิบหก ปี แล้วก็ยกฟ้องป้าแตนไป และเมื่อวานนี้ตั้งใจจะยื่นขอประกันตัวแต่ไม่ทัน
ครับ
ก็เลยต้องเข้าไปนอนเรือนจำถามว่าเครียดไหมเห็นบอกว่าเจ้าตัวหลับได้นะคะแฟนคลับก็เยอะมารอเดี๋ยววันนี้ต้องรอลุ้นกันนะคะว่าจะได้รับการประกันตัวหรือเปล่าแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคือด้านลุงพลเนี่ยนะคะขอไปดูบรรยากาศย้อนไปเมื่อวานนี้ก่อนเข้าเรือนจำกันหน่อยมีการชูสองนิ้วอะค่ะ
อืม อืม อืม
นี่
ลุงพลลุงพล ลุงพล
วันนี้ได้เหมากันแน่ๆนะ แม่น้องชมพู่
นี่
หลากหลายอารมณ์เลยนะ
หลากหลายอารมณ์
อืม
ภาพนี้ลุงพลอยู่บนรถของทางเจ้าหน้าที่และชูสองนิ้วนะคะคุณผู้ชมเราจะเห็นบรรยากาศนี่
ครับ ชูสองนิ้วเลย
อ่าเข้าและขณะเดียวกันนะคะเราจะเห็นนี่ คุณผู้ชมมีนาทีหนึ่งด้วยนะคือทางด้านของแม่น้องชมพู่ชื่อเดิมแม่สาวิตรีวงศรีชาใช่ไหมคะตอนนี้คุณแม่เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะพัชรมนพัชรพัฒน์นี่
ใช่ ครับ นามสกุลก็เปลี่ยนนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อจากสาวิตรีวงศ์ศรีชาเป็น
พัชรมน พัชรมน
พัชรมนพัชรพัฒน์
ใช
อ๋
่
อ
นี่นะคะเมื่อวานคุณแม่น้องชมพู่ก็เดินทางมาด้วยทีนี้หลังจากที่รับฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารคดีของน้องชมพู่วัยสามขวบที่หายไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกอกเนี่ยแหละค่ะเมื่อปีหกสามทีนี้ทนายความแม่น้องชมพู่นายพิสิทธิ์ไตรเจริญเมธากุลนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าศาลอุทธรณ์ภาคสี่มีคำพิพากษานะคะ โดยจำเลยที่หนึ่งโดยศาลสั่งให้ลุงพลหรือนายชัยพลวิภา จำคุก ยี่สิบหก ปี
ครับชั้นต้นเนี่ยยี่สิบ
จากเดิม ใช่
ขึ้นมาอีกหกปีโอ้โห
ถู ก นี่ค่ะ
คือปกติเวลาพิพากษาแก้อาจจะแก้ให้ลดน้อยลงไงแต่นี้แก้เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นนะคะแล้วความผิดเนี่ยคือเรื่องของเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล
โอ้ ครับ
โทษมันจำคุก สิบห้า ปีไงคะ
อืม
แล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจำคุก สิบ ปีและข้อหาอำพรางศพกระทำการใดๆเกี่ยวกับศพจำคุก หนึ่ง ปีรวม สาม ข้อหานี้จำคุก ยี่สิบหก ปีค่ะ
ครับ
และให้ชำระค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ร่วมที่หนึ่งก็คือแม่น้องชมพู่จำนวน หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทและชำระค่าสินไหมแก่โจทก์ร่วมที่สองก็คือพ่อของน้องชมพู่จำนวน
อืม
หนึ่งล้านสองแสน บาทรวมเป็นเงินที่ลุงพลต้องจ่ายนะคะคือ สองล้านห้าแสน บาทด้วยกัน
ครับ
ทีนี้ป้าแตนล่ะคะภรรยาลุงพลนางสมพรหลาโพศาลพิพากษายกฟ้องนะคะคุณผู้ชม
อืม ครับ
เนี่ยเราไปฟังเสียงสักนิดนึงย้อนไปฟังเมื่อวานนี้ค่ะ
อ่ะ อ่า
เราฟ้องว่าในลักษณะเป็นเจตนาฆ่านะผมขออนุญาตสรุปแบบนี้นะครับ เจตนาฆ่าแต่ว่าศาลชั้นต้นท่านก็ลงว่าประมาทนะครับประมาทสิบปีแล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีสิบปีเป็นยี่สิบปี นะครับซึ่งโจทก์ก็ไม่ได้พอใจโจทก์หมายถึงอัยการและก็ทางโจทก์ร่วมทีมทนายนะครับก็อุทธรณ์ไปนะครับว่าการกระทำของจำเลยพฤติกรรมดังกล่าวของจำเลยเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะ ฆ่าก็คือเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลนะครับซึ่งศาลอุทธรณ์ภาคสี่ท่านก็เห็นด้วยเห็นพ้องต้องด้วยนะครับว่าการกระทำของจำเลยที่หนึ่งนั้นนะครับมีความผิดฐานเจตนาฆ่าแล้วก็ลงโทษวางโทษจำคุกไว้สิบห้าปีนะครับส่วนพรากเด็ก อายุไม่ต่ำกว่าสิบห้าเกินไม่เกินสิบห้าปีนั้นนะสิบปีนะครับ
นี่
อืม
ขณะเดียวกันแม่น้องชมพู่เขาก็รู้สึกดีใจและขอบคุณความยุติธรรมนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อคืนนี้แม่น้องชมพู่คุณผู้ชมมีการโพสต์ภาพคู่กับลูกๆคือน้องสดิ้งแล้วก็มีภาพของน้องชมพู่ด้วยนะคะพร้อมกับข้อความคือขอบคุณศาลนะคะที่ให้ความยุติธรรมกับครอบครัวที่เมตตาและยังเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงนี่เป็นภาพเหล่านี้
ครับ อืม
เราเข้าใจความรู้สึกด้วยนะคะ
ครับ
ชาวเน็ตและแฟนคลับก็ไปแสดงความคิดเห็นกันโดยไปให้กำลังใจซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ยินดีกับคำพิพากษาที่มีกันออกมา
ครับ อืม
แล้วก็มีบรรดาแฟนคลับของแม่น้องชมพู่นะคะโพสต์กันเยอะแยะมากมายเลยบางคนมาคอมเมนต์บอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอขอกอดแม่นะคะ
ครับ ฮะ
นี่
คดีนี้มันมหากาพย์จริงๆเนาะ
มหากาพย์มากๆคุณผู้ชม
ตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องหายไปเนี่ยนะครับ แล้วไปพบศพวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปี หกสาม จำได้เนาะ
ใช่
และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโอ้โหวุ่นวายกันไปใหญ่นะฮะ ครอบครัวก็แตกแยกกัน จำได้ไหมสาวงสาบานกันกี่รอบนะ ลุงพลกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นบุคคลที่อยู่เกิดในออนไลน์อ่ะ เกิดในโลกโซเชียลแบบเนี้ย มีกระแสเห็นใจเกิดข้อสงสัยมีหมดเลย เจ้าตัวมีช่อง YouTube ทำรายได้เพียบเลยนะครับ แล้วก็ไล่เรียงกันมาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มาถึงคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะทีนี้วันนี้คุณผู้ชมสิ่งที่ต้องจับตาเราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าศาลจะให้ประกันตัวลุงพลหรือไม่แต่ขณะเดียวกันค่ะบรรดายูทูบเบอร์พร้อมด้วย เอฟ ซี ของลุงพลนะคะประมาณสิบคนเดินทางมาที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหารมาให้กำลังใจแล้วก็รุ้น ว่าศาลจะให้ประกันหรือเปล่าดูบรรยากาศกันสักนิดนึงนะคะคือมี เอฟ ซี คนหนึ่งเขาบอกแบบนี้เขาขอนำของส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแชมพูแป้งเย็นครีมอาบน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันมาให้ลุงพลค่ะ
อืมยังมีแฟนคลับ
ห่วงไม่ได้อาบ ใช่ห่วงไม่ได้อาบน้ำเออแล้วก็มีกาแฟแบบซองมีกาแฟดำมาฝากด้วย
ครับ อืม
ส่วนอาหารนั้นได้หาของอร่อยๆไม่ว่าจะเป็นตำแตงข้าวเหนียวอ่อมไก่ปิ้งปลาดุกมาให้ลุงพลได้กินด้วยค่ะ
ครับ
เอฟ ซี แกก็น่ารักนะ เอฟ ซี ลุงพลบอกด้วยนะคะว่าป้าแตนไม่ได้มาที่เรือนจำตอนนี้ป้าแตนอยู่ที่ศาลมุกดาหารบอกว่ารอรุ้นคำสั่งของศาลว่าจะสั่งให้มีการประกันตัวและปล่อยตัวในช่วงเวลาไหน โดยยังไม่มีการให้สัมภาษณ์ ซึ่งเหล่ายูทูบเบอร์แล้วก็ เอฟ ซี ของลุงพลค่ะ ก็จะเดินทางไปที่ศาลมุกดาหาร เพื่อร่วมลุ้นคำสั่งการประกันตัวลุงพลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันหลายคนก็อยากรู้ว่าเอาเมื่อคืนหลับไหมลุงพลอยู่ในเรือนจำเนี่ยแหละค่ะ คืนหนึ่ง ทางด้านคุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผบ.เรือนจำจังหวัดนนทบุรี ในฐานะที่ท่านเป็นรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ท่านบอกว่าเมื่อวานนี้ สิบสาม สิงหาคม สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรือนจำจังหวัดมุกดาหารรับตัวนายชัยพลนะคะ ซึ่ง เห็นบอกว่าเมนูเนี่ย เขามีประจำวันอย่างช่วงเช้า
อืม
ก็จะรับประทานแกงจืดหมูใส่แตงกวาข้าวสวยทานเกือบหมดค่ะ
อืม ครับ
ส่วนเมนูเรือนจำทั้งสามมื้อนะคะเห็นบอกเลยว่า คือมันมีอีกมื้อหนึ่งอ่ะมื้อกลางวันก็คือมีผัดซีอิ๊วไก่
อืม
และก็มื้อเย็นก็มีเมนูแกงกะหรี่ไก่มันเทศแล้วก็ข้าวสวย
ครับ
เรือนจำบอกว่า เป็นไปตามขั้นตอนเลยนะคะพอลุงพลเข้าไปถึงปั๊บก็ได้ตรวจร่างกายแรกรับทั่วไปพบว่าปกติไม่มีบาดแผลและก็ปฏิเสธว่ามีโรคประจำตัวไม่มียาติดตัวขณะที่การตรวจสุขภาพจิตไม่พบความผิดปกตินอกจากนี้ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีไม่มีอาการเครียดนะคะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เป็นปกติเลยไม่ได้ร้องขออะไรพิเศษด้วยนะคะไม่มีอาการเศร้าหมองอะไรใดๆเลยหลังจากนั้นก็ เข้าห้องแยกกักโรคค่ะห้าวันแล้วก็ให้อยู่ร่วมกับผู้ต้องขังรับใหม่รายอื่นๆเป็นไปตามระเบียบของเรือนจำ ทุกอย่าง อยู่ได้ตามปกติปรับตัวได้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะต้องรอดูกันเพราะเมื่อคืนเจ้าตัวพอนอนได้แล้วก็มีการพูดคุยกับผู้ต้องขังอื่นบ้างค่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นเรื่องกับการประกันตัวเพื่อจะยื่นฎีกากันต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ